สวัสดีครับ วงวินครับ ก็มื้อนี้ครับภายในโรงงานนะครับ ก็ได้เตรียมเครื่องนวดนะครับ ก็มีทั้งแบบ หมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวาครับ เตรียมประกอบเพื่อลูกค้านะครับ รูปแบบปีนี้ก็เน้นนะครับ ขนาดสามฟุตครับ หรือความยาวของนวดหนึ่งเมตรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเป็นเหล็กไม้ประกอบไม้ทั้งเบิดแหละครับก็หมายถึงว่า ทุกอย่างเนี่ยครับ ประกอบขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ทำความเข้าใจกับลูกค้านะครับ ของใหม่นะครับ โอกาสใส่งานยาวๆครับ โอกาสใส่ดีๆ เพราะว่าเพชรเป็นระบบรุ่นใหม่ นะครับน้ำหนัก เบานะครับ แล้วก็ ความคงทนความแข็งแรงนะครับ มันก็อายุการใช้งานได้นานครับ ลูกค้าหลายท่านบางคนสอบถามว่า เออได้เฮ็ดมือสองบ่เอ้ยได้ได้มีมือสองมาซ่อมขายบ่ เออปีปีนี้มือสองมันมีแต่สภาพที่ค่อนข้างจะ ผุพังค่อนข้างจะจะจะหลายนะครับ เพราะว่าหลักๆก็ วงวินก็จะประกอบให้ลูกค้าใหม่นะครับ เน้นรูปแบบของใหม่นะครับเหล็กใหม่ทั้งเบิดนี่แหละครับ เนี่ยตรงเนี้ยก็เตรียมเตรียม อุปกรณ์ประกอบไว้ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อที่ ขึ้นรูปแบบ สำหรับขึ้นโตมันเองนะครับ เพราะว่าให้ความมั่นใจได้เลยนะครับว่าตรงนี้ เครื่องไม้เครื่องมือที่ที่ผลิตออกไปแล้วก็เฮามีรูปแบบการทำงานที่ชัดเจนนะครับเฮามี เครื่องไม้เครื่องมือรถยนต์รถไถเนี่ยทดสอบนะครับทดสอบเพื่อที่จะให้งานของ ของที่เฮาเฮ็ดเนี่ยออกมานะครับได้สมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็ได้มีประสิทธิภาพจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ เนี่ยครับเหล็กไม้ทั้งเบิดแหละครับ มันจะมีขนาดทั้งสามฟุตสี่ฟุตนะครับตัวนี้จะเป็นสี่ฟุตนะครับเหล็กไม้นี่ก็เตรียมเตรียมประกอบรอต่อคิวอยู่เรื่อยๆนะครับใกล้ใกล้แล้วครับอีกสักประมาณสัก เอ่อเดือนหนึ่งนะครับก็จะเริ่มนะครับสำหรับลูกค้าที่ลังเลนะครับสนใจ แต่ว่าเอ่อยังลังเลอยู่ว่าจะเอา ของใหม่ประกอบใหม่เลยหรือว่าจะเอามือสองผุๆเอาไปลองใส่เบิ่ง เออจริงๆมันก็ถามว่ามือสองมันมันก็หนึ่ง คือมันมันบ่มีรุ่นขนาด น้อยหรอกครับบ่มีรุ่นขนาดสามฟุตอะครับมันจะมีห้าฟุตหกฟุตบักใหญ่ๆเลยครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าเอาไปก็ต้องหนึ่งกำลังเครื่องก็ต้องแห้งนะครับแล้วก็คิดเบิ่งว่ากันอายุของมันนะครับสิบ ยี่สิบปีนะครับยี่สิบปีนี่ให้หลังแน่ๆครับเพราะฉะนั้นเอาไปมันก็ใส่ไปซ่อมไปแหละครับเอาเศษเหล็กไปบูรณะนะครับเอาของใหม่ไปนี่ให้มันจบครับบ่ต้องไปนั่งไปนั่งแก้ไขนะครับ เอาทีเดียวคือแล้วแล้วเลยครับ เพราะว่ารูปแบบต่างๆนี่ก็ นะครับ อันนี้ลักษณะตัวนี้จะเป็น หมุนขวาครับใส่สำหรับเครื่องสูบเดียวนะครับ จะมีหมุนซ้ายและหมุนขวาอันนี้จะเป็น หมุนซ้ายนะครับต่อท้ายรถไถนะครับ แต่หากลูกค้าสนใจรูปแบบตรงใดนะครับอยากได้ไปใส่หมุนซ้ายหรือหมุนขวานี่ก็โทรสอบถามได้ครับตามเบอร์โทรที่ที่จะแจ้งให้นะครับ หลักๆตัวนี้ก็สร้างนะครับทีมงานก็ได้ เตรียมประกอบนะครับ บางตัวก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็เตรียมเตรียมไว้นะครับเพราะว่าบ่ฮู้ว่าลูกค้าจะเอาไปใส่ รูปแบบของเครื่องยนต์แบบใดนะครับก็ ขึ้นเพื่อไว้นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ให้ความมั่นใจได้ได้ครับว่า สินค้าที่ผลิตออกไปเนี่ยนะครับที่ประกอบออกไปก็ให้ความสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็อายุการใช้งานนี่ทนยาวนานแน่นอนครับ ดีกว่าเฮาสิไปเอาของ เก่าแล้วมาพ่นสีย้อม บิ้วย้อมแมวออกไปนะครับ เอาแค่เพาะแค่หมุนได้นะครับเอาเป็นท้ายถูกๆเขาว่า บัดเวลาไปใส่งานจริงมันมันบ่ได้ใส่งานมัน มันมีปัญหามาแล้วนะครับมันเก่ามาแล้วมันใส่งานเขาเลิกใส่แล้วครับเอาไป เอาไปเริ่มต้นใหม่ครับก็ไปเอาไปซ่อมใหม่แล้วครับมันมัน ใส่ใส่ไปซ่อมไปนะครับมันก็จะมีแต่ ตัวใหญ่นะครับบ่มีตัวน้อยแบบนี้แหละครับส่วนมากหลักๆฟงวินก็จะประกอบแต่ตัวตัวรุ่นขนาดสามฟุตเนี่ยแหละครับถือว่ากำลังเหมาะ นะครับกำลังเหมาะที่ สำหรับการใส่งานแล้วก็น้ำหนักเบานะครับแล้วก็ การใช้งานนี่คงทนนะครับแล้วบ่กินกำลังแรงเครื่องนะครับถ้าหากสนใจจังใดก็โทรสอบถามด้วยครับติดตามกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ